โอเคนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเช่นเคยครับ Mr.Jonathan นะครับ ในวันนี้ครับ เดี๋ยวเรามาพูดเรื่องของการ Money Management นะครับ หรือว่าใครหลายๆคนเนี่ยจะพูดว่า เอ็ม เอ็ม นะครับ โอเคไหมนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า เอ้ย การ Money Management หรือการ เอ็ม เอ็ม นี่มันทำยังไงนะครับ โอเคไหมครับ อ่า เดี๋ยวผมขออนุญาตนิดนึงเขียนครับ โอเคนะครับ Money Management เนาะนะครับ คือ คือต้องบอกว่าจุดประสงค์ของการ Money Management นะครับ ก็คือการคำนวณ lot size เนี่ยให้เหมาะสมกับเงินทุนของเรานะครับ โอเคไหมนะครับ บางคนเนี่ยผมเข้าใจดีเลยนะครับว่า เอ้ย เข้ามาเทรดเนี่ยไม่มีพื้นฐานเลยครับ แต่ก็จะออกหลอตหรือหน่วยการซื้อขายเนี่ยที่ไม่เหมาะสมกับเงินทุนของเรา แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาเลยคือ การที่ทำให้พอร์ตแตกโดยง่ายนะครับ อย่างเช่น ถ้าสมมติว่าคุณมีทุน สามร้อย เหรียญอย่างเงี้ยนะครับ แล้วคุณออกหนึ่งหลอตเนี่ย ด้วยที่แบบว่าเราเนี่ยอยากได้กำไรมากๆเนี่ยนะครับ แล้วเราออกหลอตแบบนี้เนี่ยหนึ่งหลอตเนี่ย ใช่ไหมครับว่าโดนลากแค่สามร้อยจุดก็พอร์ตแตกแล้วนะครับ นี่จึงเป็นเหตุนี่นี่จึงเป็นเหตุผลไงครับว่า เอ้ยทำไมต้องคำนวณ Money Management นะครับ โอเคไหมนะครับ อ่ะ มาดูนะครับ สมมติว่าสมมตินะ ผมมีเงินทุนเนี่ย อยู่หนึ่งหมื่นเหรียญนะครับ ใช่ไหมครับ หนึ่งหมื่นเหรียญนะครับ และการ Money Management นะครับ คือเราต้องเข้าใจก่อนนะครับ ว่าโดยปกติแล้วเนี่ย พวกคู่เงินนะครับ จะวิ่งไม่ถึงหมื่นจุดต่อวันอยู่แล้ว แต่สำหรับทองคำนะครับ บางวันเนี่ยก็วิ่งถึงหมื่นจุดเหมือนกันนะครับ วิ่ง ห้าพัน เนี่ยนะครับ เพราะว่าความผันผวนของทองคำเนี่ยมากกว่าคู่เงินเนี่ยประมาณ สาม เท่านะครับ อันนี้ต้องเข้าใจกันนะครับ โอเคไหมนะครับ เพราะฉะนั้นการ Money Management สำหรับทองคำพอร์ตทองคำเนี่ยหรือพอร์ตคู่เงินเนี่ยจะแตกต่างกันนะครับ อืมนะครับ เพราะฉะนั้นทองคำเนี่ยทำไมผมบอกว่า เอ้ย มันเป็นความ มันเป็นคู่ คู่ที่มีความเสี่ยงสูงนะครับ อย่างเช่นช่วงข่าวเนี่ยครับ บางทีเจอวิ่งลงสองแท่งหมื่นจุดอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งมีโอกาสสูงมากที่จะวิ่งหมื่นจุดครับ แต่สำหรับคู่เงินแล้วเนี่ย โดยทั่วไปแล้วนะครับ จะวิ่งอยู่ประมาณแรงๆจริงๆเนี่ยประมาณ ห้าพัน เจ็ดพัน นะครับ ประมาณนี้ครับ แต่ก็ยังไม่ถึงหมื่นจุดนะครับ โดยเฉพาะถ้าแรงๆเนี่ยก็คู่ปอนด์สเตอร์ลิงครับ หรือ จี บี พี เนาะนะครับ ก็จะวิ่งแรงหน่อยนะครับ โอเคไหมนะครับ เพราะฉะนั้นออก lot size ให้เหมาะสมนะครับ อ่ะ วิธีการคำนวณครับ วิธีการคำนวณครับ ก็คือ อ่ะ ผมมี balance อยู่หรือเงินทุนเนี่ยหนึ่งหมื่นเหรียญนะครับ โอเคไหมนะครับ ผมจะ Money Management นะครับ หรือ เอ็ม เอ็ม เนี่ย สักหมื่นจุดนะครับ เป็นพื้นฐานนะครับ หมื่นจุดนะครับ โอเคไหมนะครับ เราก็เอาเนี่ย วิธีการคำนวณก็คือเอาหมื่นก็คือเอาเงินทุนของเรานะครับ หารด้วย point ที่เราจะบริหารนะครับ ก็เอาหนึ่งหมื่นนะครับ ในใน worst case นี้ก็เอาหนึ่งหมื่นนะครับ หารด้วยหนึ่งหมื่นนะครับ ก็จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ พอหารกันจะเท่ากับหนึ่งนะครับโอเคไหมอันนี้คือ lot size นะครับ ออกมาเป็น lot size ที่เหมาะสมสำหรับเงินทุนสำหรับหมื่นเหรียญนะครับ โดยที่ไม่ได้overtrade นะนะครับ ไอ้หนึ่งหลอตเนี่ยหมายความว่าไง หมายความว่าทั้งหน้ากระดานเทรดของเราเนี่ย ออกหลอตห้ามเกินหนึ่งหลอตเออนะครับ แบบนี้เลยนะครับ โอเคไหมนะครับ แต่การ money management หรือการ เอ็ม เอ็ม เนี่ย ไอ้ตรงนี้เนี่ยอยู่ที่ความเสี่ยงของเราด้วยนะครับ ว่า เอ้ย เราเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ยอมรับความเสี่ยงได้มากขนาดไหนครับ บางคนอาจจะหารแปดพันหารเจ็ดพันหารห้าพันแล้วแต่นะครับ ยิ่งหารน้อยเท่าไหร่ lot size จำนวนตรงนี้ก็จะเพิ่มมากขึ้น นั่นหมายความว่าเราก็จะออก lot size ได้เพิ่มมากขึ้นเช่นกันนะครับ แต่ความเสี่ยงก็จะสูงเพิ่มขึ้นมาตามด้วยนะครับ โอเคไหมนะครับ อืมอ่าใน worst case ที่หนึ่งนะครับ ก็คือหารหนึ่งหมื่นนะครับ โอเคไหมนะครับสำหรับใครที่มีเงินทุนน้อยกว่าหนึ่งหมื่นเหรียญนะครับ เราก็จัดการเงินทุนของเราเนี่ยหารตามความเสี่ยงที่เราต้องการได้เลยครับ แต่ผมแนะนำนะครับ จากที่ เอ้ยสำรวจมาแล้วและจากประสบการณ์ที่เทรดมาครับหนึ่งหมื่นจุดเนี่ยสำหรับคู่หนึ่งคู่เงินเนี่ยสบายๆนะครับ โอเคไหมแต่ทองคำเนี่ยต้องใช้เงินทุนที่สูงขึ้นมาหน่อยนะครับโอเคไหมนะครับ ทองคำเนี่ยอย่างที่เรารู้กันนะครับว่ามันผันผวนสูงนะครับ เพราะนั้นเงินทุนก็ต้องสูงตามให้มันเหมาะสมกับการเทรดทองคำนะครับ หรือ Product ที่มีความเสี่ยงที่สูงขึ้นไปอีกนะครับ โอเคไหมนะครับอ่ะไป worst case ที่สองครับ ก็คือเงินทุนเหมือนเดิมเลยนะครับ แต่ผมจะ เอ็ม เอ็ม เนี่ยน้อยลงนะครับ เอาสักเอ่อห้าพันแล้วกันนะครับห้าพัน point นะครับใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นหลอตเพราะฉะนั้นได้ตรงนี้น่ะที่ตามมานะครับ เราก็หารน้อยลงเช่นกัน แล้วก็หารห้าพันนะ เท่ากับว่า lot size ที่เราออกได้นี่ มันจะออกได้สองหลอตนะครับ โอเคไหมนะครับ กระดานรวมนะ ไม่เกินสองหลอตนะครับ เห็นไหมครับว่า lot size มันจะเพิ่มขึ้น สิ่งที่ตามมาเลยก็คือเรื่องของกำไรขาดทุนเนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้นตามเช่นกันนะครับ โอเคไหมนะครับ เพราะฉะนั้นเอาไปคำนวณและเอาไปปรับใช้กับเงินทุนของตัวเอง และแผนการเทรดของตัวเองนะครับ และในตรงนี้ส่วนในส่วนตรงนี้นะครับ จะไม่เกี่ยวกับการปั้นพอร์ตใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ เป็นการคำนวณ lot size ให้เหมาะสมกับเงินทุนของเราเท่านั้นนะครับ ส่วนการปั้นพอร์ตหรืออะไรเหล่านี้มันต้องไป ทำเรื่องของโมเดลการเทรดอีกทีหนึ่งนะครับโอเคไหมนะครับเพราะฉะนั้นครับเอาตรงนี้ก่อนนะครับเทรดแบบปกติก่อนนะครับไม่ต้องเน้นความเสี่ยงสูงมากให้ตัวเองเนี่ยได้ survival อยู่ในตลาดก่อน ให้ตัวเองเนี่ยได้อยู่รอดครบ cycle ของตลาดก่อนนะครับและเราจะรู้ว่าเอ้ยตลาดเนี่ยมันมี cycle เป็นไงแบบนี้ควรเทรดแบบไหนนะครับโอเคไหม หลักการสำคัญของการเทรดตลาด Forex นะครับไม่ใช่ว่าใครกำไรได้เยอะกว่ากัน แต่มันอยู่ที่ว่าใครเนี่ยอยู่รอดได้นานกว่ากันนะครับโอเคไหมครับฝากไว้ตรงนี้ด้วยนะครับในส่วนตรงนี้ครับก็เอาไปปรับใช้กับเงินทุนกับแผนของตัวเองนะครับโอเคไหมนะครับโอเคไหมครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดกระดิ่งและกด subscribe ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปเนาะนะครับสำหรับวันนี้ผม Mr.Jonathan ครับก็ขอลาไปก่อนครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ